หยุด ทุกคนหยุด กี่จาน
สักหกพอ พอกินชาบูมาแล้วรู้สึกอิ่มเลยแล้วก็กินข้าวงานวันเกิดติดตึงมาเลย
กี่จาน
หนูกินสองจาน
วันนี้ไม่มีเจ้ามือเอาสามจานพอ
กี่จานคะพี่เนิร์ด
อะไรกี่จาน
6 จาน 6 จานทั้งโหกี่จานคะ
สี่พอ
สี่พอ สี่จานพอ
ทำไม
ช่วงนี้
สิ
ตังค์หมดมาบ่อยเหลือเกิน
เพราะว่าแค่
เอ๊ะเอา
เปิดได้ไหม
อุ้ยหูนัดแรงมากอะ
เปิดเลยเปิดพระอบ
ยก
ยกเลย
ยกดิ
ของเธอสองคนเนี่ยสองคนเนี้ยอ่ะเท่าไหร่
1,040 บาท
100 บาท
โอ้โหพี่กิฟต์
ของเราเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้สองคนเท่าไหร่คะ
นี่อะไรนะ560
560
สองคนนะจ๊ะ
ของเรา
เธออันนี้280
280
หา
บ้านเธอกับเราสองคนก็รวมกันก็คือ
โอ้ยวันหลังไม่ต้องมานะไม่ต้องมากับอีก
กินเพื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
กินอะไรเยอะแยะวะ ฉันก็ไปเซเว่นอะอิ่มแล้วไม่ต้องไม่ถึงพันนะ
อะไรนะ
ไปเซเว่นอะไม่ถึงพันนะอิ่มเลย พี่บางหันหน้ามา
แล้วจะมาทำไมอะ
โอลิเวียโอลิเวีย
โอลิเวียเธอ ฮะ ฮะ
โอลิเวียกินอะไร
อ๋อนึกว่าอ๋อ I want this อีโอลิเวียปลอม
หวานแล้วหวานซื้ออะไรนะ